สบายดีทุกคนมาพบกับปิกอีกแล้วเนาะมื้อนี้ คือเฮาเคยเว้าในคลิปก่อนที่เฮาได้ react เพลง Butty Boom ไปแล้ว แล้วมื้อนี้เฮาจะมา react เพลงอีกเพลงหนึ่งที่เฮาบอกไว้คลิปแล้ว นั่นก็คือเพลงภาพหลอนนั่นเองเนาะความจริงนี้ ลักไปปั่นวิวมาแล้วเรียบร้อย แต่อยากเอาไว้อยากเก็บไว้ในซองของตัวเองว่าตอนที่เบิ่งภูมิใจส่ำใดเพลงนี่ติดหูแฮงแล้วก็ฟังแล้วอยากฟังอีกหั้นนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยว่าจะเป็นแบบใด 1 2 3นี่เปิดมา แบบทุกคนงามมาก เห็นหน้าอาอายโจริน อยู่กับวันเหงา อยู่กับความรวดร้าวและหวันไหว โอ้ยโจรินงามแฮงเพลงนี้ ตาออมสุดยอด อยู่ในใจของฉันไม่จางหาย พันโอ้งามแฮงเพลงนี้ ติดหูน่ะแบบอยู่ในหัวเลย แฮนน่าฝรั่ง หน้าฝรั่ง เหมือนกับเขาย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำเป็นสาวหมดทุกคนแล้วเพลงนี้นะ ความจริงนั้นไม่เคยได้เรื่องภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพัน แบบเอา IG ของแต่ละคนขึ้นว่าเพลงนี้ อาอายงามแต่งหน้าแบบ กลมกลืนอะนะ เห็นหน้า เธอจะได้ไหม ทุกคนคือแบบงามแฮงเพลงนี้ ปั่นวิวมาแล้วแต่ละมือ <laughs> ปั่นวิวตั้งแต่มือวานนี้มือนี้ก็ปั่นวิวไฟ รู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำ ไม่คืองามมาก อาอายเป็นสาวขึ้นหลาย จริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉัน ได้ไหม หัวใจฉันมันสลาย ภาพเธอยังคอยหลอนใจ ไม้พัน แฮนนา อาอาย ฝ้าย ตาออม โจรีน ภาพหลอน ความจริง คือแบบสุดยอดทุกคนงามแฮงเพลงม่วนติดหูจนแบบอยากฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกเป็นมื้อละหลายๆฮอบหั้นนะคือปั่นวิวมาตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วมื้อนี้ก็มาปั่นวิวอีกแบบ ฟังฟังแล้วอยากฟังอีกบ่เบื่อเลย ทุกคนงามน่าฮัก ฟังอีกเทื่อนึงยังได้ ฟังตั้งแต่เช้าจำค่ำก็ได้เพลงนี้นะ มีแต่ว่าฝากทุกคนเข้าไป ปั่นวิวซอย สาวๆวง 4EVE หลายๆเด้อแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของปิกนำเนาะคือตอนนี้จะกลับมาถ่าย จะกลับมา react เพลงแล้วก็จะกลับมา cover เพลง สำหรับวันนี้บ๊ายบาย